ย วาสนาลาภปาก ดอกใหญ่ๆ โอ้ ดอกอ่อนด้วยพี่นิด พี่นิด เข้ามานี่ เสียให้เบิ้งยังนี่น่ะ เร็วๆเร็วๆ นี่ ดอกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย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  คุณนะเพิ่นได้ดอกใหญ่
สวยงามแปน เปิ้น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 กำลังกินเลยนี่
เอ้ย เจออีกแล้วจ้า โอ้ย ดอกงามๆ นี่ โอ้ย เห็นบ่น้อนี่ โอ้ย โอ้ยยังกินได้อยู่ งาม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  หาต่ออีกให้ ไปเจออีกแล้วดอกหนึ่ง เจออีกแล้วพี่นิด เจออีกแล้วจ้าเจออีกแล้ว โอ้ยอันนี้ดอกนี่ โอ้ยแก่โอ้ยเน่าโอ้ย โอ้ย โดนน้ำ ไปอีกเจอแล้วอีกดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก สี่ดอก โอ้ย พี่นิดดูดอกนี่ โอ้ย พี่นิดดู 9 ดอก นี่ โอ้ ตั้งแต่เก็บเห็ด UK มาเนี่ย เพิ่งได้วันนี้แหละเยอะมาก กลุ่มเดียว พี่เนตพี่เนต <laughs> เดินผ่าน เห็ดหยังอยู่นั่น เอาขันบ่ <laughs> เอาขันบ่
หอมกับพริกเนี่ยนะ เป็นเครื่องกิโลพุ่นติ
โอ้เสือหอมน้ำ
เออหอมกับอันมักพริกแดง
เมา
ใส่เบิ่งแน่ได้หลายบ่
ไปหน่อยเดียว
เห็ดแม่มดค่ะเห็ดแม่มด
อุ้ยก็ได้อยู่ตัวน่ะ
แข็งบ่น่ะ
โอ้ย
แข็ง
กำลังน้อยๆเลย
ค่อยเด็ดทิมดอกบักใหญ่ญี่ปุ่น
อุ้มเอาไปซะอุ้มบ่กินเหล้า
ไว้
เอาตัดใส่
เอาไปกระต่ายเท่านั้นตัว
เอาไปลวกไว้ก็ได้
พี่สาแล้วเราก็กินเหล้า
เอาไปลวกแล้วก็แช่แข็งไว้เมื่อใดบ่กินเหล้าก็ค่อยกิน
ลวก เนี่ยน้อยๆตุมุกจะมีกำลังงามเลย
จักบ่ฮู้
เต็มเลย
โอ้เอาหมดเลยบ่บ่ลอยมันใหญ่บ่
โอ้ดอกบักใหญ่ยุ่นค่อยเด็ดทิมอยู่อันดอกนึงอ่ะไอ้แก้วบอกว่ากินเหล้าบ่ได้ทิมซับ
เนาะสิเออ
นี่ ดอกน้อยๆเต็มเลย เก็บมาอย่าไปเตะโอ้ย
สิพาไปบ่ตั้นนะไปบ่
โบตัน
เออ
โอ้ย
โอ้ไก่เติบเด้
วอเขาเอิ้นว่าวอตัน
วอสันการ์เด้นติ
เออหม่องที่มี ไปทางนี้นะ
ขึ้นเต็มแล้วมั้ง
มันมีบ่ล่ะแต่เป็นตามีบ่ล่ะ
บ่เป็นตามีดอก
เป็นต้น
เพราะว่าเคย
มีอยู่ที่เมียง
มือหนาก่อนมือหยุดก่อน
เพราะว่าไปแล้วอันนี้
มันมี
3-4 ปลาคุณได้อยู่หม่องเดียวนะ
คุณน่ะพี่นิดเบิ่งแน่
อันหยัง
โอ้น่ะ เห็ดแม่มดอ่ะ
ไปพี่สา
นี่ ไปใส่
ไปไหน แก้ว
เอานี่เก็บเอานี่ หลายค่ะเห็ดแม่มดพี่น้อง
อุ้ย อยากเรียบเรา
พี่สา เมื่อนั้นเจ้าย่างมองเล่าเบาแม่นบ่ เจ้าก็บ่เห็นดอกเห็ดดอกยางใหญ่โอ้ยาย
เอามันเป็นหยังมันเน่าบ่
มันบ่เน่าดอก
ข่อยบ่ย่านบ่ได้กินเหล้า บ่เฮ็ดดอกใหญ่ๆอันนี้
นี่ดอกนี่มันแข็งอยู่นี่
มันเน่าวะ
มันก็แข็งหมดได้ละนี่ เต็มอยู่นี่ โอ้ยหลายคักเห็ดไปหมด กินมันแซ่บอยู่นะมันสิกรอบๆกรุบ
เอ้าบ่ห้ามกินเหล้าเว้ย
ๆเหลือกบ่กินเห็ดดีกว่า เหลือกกินเหล้าดีกว่า
เห็ดกับเหล้านี่ขอเลือกเหล้านะไม่เลือกเห็ด
นี่
เกี่ยวขยะกินหมดเลย ส่งมาให้
ส่งขยะสาธารณะด้วย
เป็นยศ
มาเก็บขี้หมา
นักมายังมากระเป๋าเต็มแล้วพุทธ
เอาพี่ก็เต็มพี่หอนเลยถอดเสื้อเลย
ของมันนะพี่
ตรงไหน
จิงโก้ มันเป็นยามเห็ด ไปบ่แล้วมันบ่
ลงมาหนู
บ่ได้เข้าป่าได้มื้อนั้น เบิ่งแหน่มองหาเห็ดเขานี่ มาหาเห็ดมาหาผัวรวยๆปะ หาพินิจ มาหาเห็ดหรือมาหาเจ้าของบ้าน
เนี่ยเขา
ขาเมียมันเทม
ใช่ยูเค มันก็เลี้ยวเบิ่งกูแก
โอ้ย โอ้ยแอปเปิลแหม แอปเปิลน้อย
เจ้าไม่เห็นยังพูดอ่ะ
โอ้ยบ้าน โอ้ยเห็ดผึ้งไอ้อุ้ม เห็ดผึ้งอยู่ในสวนเขา ยาพ่ต้อง
ต้องไปได้
พึ่งอีหยังพึ่งอีหยัง
เห็ดผึ้งขาลายนี่ล่ะ
มีไหม ฉันจะเก็บออกให้เดี๋ยวมันจะเป็นเบื่อบ้านเธอบางสิ
เฮ้ย แม่งดอกใหญ่ๆสับ
มันไม่มีคนอยู่หรอก
รถอยู่ บ่มีคนอยู่นะแห่งแต่เขาบ่ได้
โอ้สูเต็มนึงกูด่ะ
เก็บได้ปะ ป๊าด เก็บเถอะ
ขอเขา ประตูขอเขา
พี่นิด บ่เขาบ่อยู่ดอก เบิ่งเด้อ โอ้ย
พอดีเลยนะ
คือสิเอาได้
ไปเคาะประตูขอเขา แต่สิเขาไว้บริเวณที่เป็นบุกลุก
พี่น้องเอ้ย
แต่เขาไปยืนอยู่ดีเขามีกล่องแล้วเนี่ย
กดกระดิ่งบ่
ฮะ
กดกระดิ่งบ่เฮ็ดจังได
เขาก็จะเก็บไว้อยู่เขาสิเก็บไว้เบิ่งอยู่ละมั้ง
ไอ้อุ้มก็ไปยืนเลย
เขาเก็บไว้เบิ่ง
เขาก็สิเก็บไว้
ไปเคาะด้วย
โอ้แต่
เบิ่งอยู่
ไอ้อุ้ม
ตายืนมอง
ไปเคาะด้วย
ฮะ
ไปเคาะคุยน้ำเขานักหน่อยน่ะเขาหายยี่ดอก ไปกดกิ้งบ้าง
พอแต่เขาให้แลนส่วนหัวส่วนกัน
เออ
เฮ้ยมีผู้ใจกล้าวะ มีคนใจกล้าวะ ป๊าด
ของปลอมเขามาวางไว้
ปลอมหาอย่างพี่สา ไม่ปลอมนะคะ
อุ้มมันใจกล้ามันอยากได้
มันใจกล้า
มันงามคักเนาะ
ยังดอกไปเคาะประตูคุย
มีโจรบ่มีหยังจังซี่นะ
ที่มีอยู่นั่นโจรตก
มันได้โจรนะ
ใจกล้าขนาดวะ พุ่นน่ะเฝ้าไหมเร็วๆ กลับบ้านได้แล้วเจ้านั่น
พอแล้วพอแล้วพี่นิดหมดแล้วเร็วเร็ว
ไปจงให้เจ้าดอกหนึ่งเด้อ
เก็บเห็ดยังไงให้ติดคุกดิ ผู้ใดผู้ใดคือตาขาวกันหมู่แลนไปแล้ว
บ่ เอาบ้านหลังนั้นคือบ่ไปเคาะประตูซั่น
บ้านหลังนั้นหลายบ่ล่ะ
เอาหลายดอกใหญ่แต่ว่าดอกใหญ่บ่มีดอกตูมสิ
อันนี้สวยเลยเนี่ยกำลังงาม
โอ้โห กลับมาก็บอกกลับมาก็ว่าสิเอามาผัดจักหน่อยแม่งเลย
ใครอยู่เขาเจ้าบ่มีกล่องบ่มีหยัง เคาะประตูแล้วเด้
เออบ่เราบ่ได้เสียมารยาท
เอาหาลังเทื่อเขามีสปายหน่อยๆอยู่เนาะ
เอ้ากูก็ thank you เลยได้ออกมา เออ แล่นลงกลับแล่นหนี กลับมาเห็ดกูปลูกไว้ไปบ่
เห็ดกูหายไปใส่หมดกูว่าสิมาผัด ไอ้สปาเกตตี้กินอยู่บ่
เหลืออยู่ดอกเดียว โอ้สลัดมันกินเมิดก็สิว่าแล้ว
เอาย่านมื้อเช้ากูยังเห็นอยู่เลยมัน คักหลายโอ้ย
ทางนี้ทางนี้
ไปนำเขาบ่ได้ล่ะพี่สาเจ้านะ
เอาเคยได้อันไอ้พัดไม่เคยได้นะอย่างบอก พี่สาวบอกว่าเราเอาเห็ดผึ้งเบื่อไปเห็ดกินละ
ได้เอาไปยามใด
แม่นบ่
เราเก็บพี่สาวบอกว่าเราเก็บเห็ดผึ้งอัน หัวขาวนะหัวขาว
มันเก็บไปอยู่บ่
หัวขาวอันละก้านมันสีเหลืองอะนะอันนั้นเห็ดผึ้งพิษ
เออ
เนี่ย
เออ
มันเก็บไปยามใดเมื่อตอนไหน
นะ
ฮะพี่สา
เกือบเต็ม
ไอ้พาดมันเก็บเห็ดผึ้งสีขาวไปนำบ่
เออ
มันเก็บ
ตรงนั้นไหม
บ่แม่นสีขาวเห็ดเพิงอันนี้ล่ะ
แม่นบอก
เออ
เออ
เบิ่งอยู่
ถ้าว่าหมวกสีขาวน่ะอย่าพากันไปเก็บเด้อ
เก็บเบิดบ่ล่ะนี่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่หลักฐานน่ะแหม่
บ่เหลือไว้ดอกบักไงดอกนึง
เอามาหาจักดอกแน่มาเอามาปิดปาก
เป็นตะมักแท้เป็นตะมักแท้
เอามาปิดปากเลยเอามาปิดปากเบิ่งแน่นี่
ใช้มึงด้วยล่ะ
เขากลับมาบ้านเห็ดกูไปใส่หมด
กูสั่ง กูสั่งคนย่านตาย
เอ้ยเอามาปิดปากเลยเด้อ
โอ้ย
มันขึ้นงามพร้อมเนอะแบบว่าเป็นจุ่มเดียวเลยอ่ะ
เออ โอ้เป็นอุจุเลยวะ
ฉันพ่อจะเขาบ่อยากเขาบ่ตัดแม่ คุณน่ะผลงานเพิ่นน่ะ ลักเล็กขโมยหน่อย
<laughs> สวยงามพระรามเก้าคนแล้ว
โจรระดับฝีมือนะคะเนี่ย
บอกแล้วคนไทยอยู่ที่ไหนชิบหายที่นั่น
เออสิบ่แบ่งนะบ่
บ่แบ่งให้ไผดอก กูอุตส่าห์ยอมติดคุกผู้เดียว กูขาเลย อันนี้เขาโอ๊ตบ่แก้ว
เออ
แม่นบ่
บ่แม่นข้าวโอ๊ตเอ้ สาลี ข้าว โอ้ยดอกยังไงเลย
ไอ้เนาะ
เอาบ่พี่นิด
เอาบ่เห็ดไข่นะ
ฮะ
อุ้ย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 มันเละ
กินบ่เป็นก็บ่ต้องเอา หน่อยบ่มักกินมักกินในเห็ดไอ้ หนามม่อมมากกว่า เอาไปทางไหนละอุ้ม นี่น่ะโอ้ยดอกงามๆ ไปตำน้ำพริก เอาไปป่น บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเป็นแต่มานั่งเล่นไพ่เถอะเบิ่งนี่ ตาแนว โอ้ sunflower โอ้ยป่าแม่ปื้ย
ข้างในมันงามงาม
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ป่าตัวบักยังใหญ่เลย ว้าวปลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยอ่ะ เดี๋ยวพาผัวมาตกปลา หนูเยอะด้วย ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
เห็ดผึ้งเขาเจ้ามาทิม เขาเจ้าเตะทิม
คือสิกากมากกาเตะถิ่ม ได เห็ดผึ้งหวานจ้าเงียบๆอย่ามาแถวนี้เด้อบ่มีดอก อุ้ย เอาไปย่างก่อน
อุ้ยอันนี้เห็ดผึ้ง
เอาไปย่าง
เนี่ยอีกอันนึง
ตำพริกก่อน เสียดายมัน ขาเลยนี่ อุ้ย อันนี้ มันได้น้ำฝน มันได้ชื่น ออกได้บ่ละอุ้มมาออกทางนี้ไหม
ออกทางนี้ทางนั้นออกไปไหนมันมีนั่นอยู่พี่
เตะ
มันมี
นี่ หมนปลาจ้าหมนปลา เสียอ่อน เอาไปดีบ่น้อนี่เนาะ เดินกันต่อไป10 กิโลแล้ว ทีมงาน หันหน่อยดิ <laughs> เดินขาลากเลยเด้ <laughs> อู้ยแดดออก ผลงานวันนี้นะคะ ได้หนึ่งกะละมังใหญ่ๆ หิ้วไปหิ้วมาเละหมดเลยเห็ด โอ้ย แต่ก็ดีใจได้กินแบบนี้ นี่ ตุมๆ ได้เห็ดผึ้งหวาน 3-4 ดอก นี่เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ ล้างเห็ดก่อนเนาะ